สั้นไปวะ แก้ว สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม อยู่กับเต้ยรังสิมันต์นะครับ สวัสดีพี่น้องด้วยครับผม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ ลงอีกได้บ่ แก้วบ่ล่ะ วันนี้บ่มีหยังหลายครับผม ดราม่าเรื่องเสื้ออีกแล้ว อู้ฮ้อน สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ <laughs> ล่าสุดมีประเด็นว่าดราม่าเรื่องเสื้อพี่น้องนะครับผม เห็นเขาเจ้าถามเข้ามาหลายอยู่ มีเสื้อตัวเดียวบ่พี่น้องว่าซั่น <laughs> ทักทายครับผม ก็ผมด่าบ่เป็นดอกพี่น้อง ก็เลยมาชี้แจงซื่อๆนะครับว่า พี่น้องก็น่าจะรู้ว่าบ่ได้มีเสื้อตัวเดียวครับผม <laughs> แค่เสื้อก็ดราม่า จักผมก็บ่รู้คือกันว่าต้องการอิหยังจากผมหั้นนะ ผมก็เลยมาชี้แจงให้พี่น้องฟังว่า มันบ่แม่นแต่เทื่อเดียวเนาะ มันหลายเทื่อแล้วนะครับผม ก็เลยทรงสูนๆอยู่จักหน่อย แม่นบ่ล่ะ แม่นพี่น้องย่างหันไปหันไปนี่ คนท้วงว่าใส่เสื้อตัวเดียวจั่งซี้พี่น้องสิสูนอยู่บ่ ผมบ่ได้มีเสื้อตัวเดียวเดะ แต่ว่าผม อยากมาชี้แจงนะครับผม คือเสื้อมันเป็นลายแบบนี้ แต่มันมีหลายตัวซื่อๆแหมพี่น้อง <laughs> โอ้ย แต่เสื้อก็ยังมีการดราม่าเนาะ <laughs> กลับวันไหนว่าซั้น น่าจะ 2-3 วันครับผม อย่าคิดมากเลยว่าซั้น ก็ บ่อยากคิดดอกพี่น้องนะครับผม ตอนนี้คือบ่อยากคิด แต่ว่าความหมาย เห็นในคอมเมนต์ในหยังในคอมเมนต์ใน YouTube นะครับ คือว่าเห็นเสื้อตัวเดียว คือว่าพี่เพิ่งติดตามผมบ่หรือจั่งใด เพราะคนเรามันต้องมีเสื้อตัวเก่งอยู่แล้ว เห็นคอมเมนต์หนึ่งว่าอิหยังอั่น ใส่แต่ตัวเดิมนี่ซักบ้างหรือเปล่าว่าซั้น เอ้า ข้อยก็สิซักตั่วข้อยจั่งใส่พี่น้องข้อยบ่ได้สกปรกปานนั้น <laughs> ถ้าเป็นลายๆจั่งซี้ประมาณ5ตัว6ตัวนะครับสุด มักใส่เสื้อลายแหมพี่น้องนะครับผมก็เลย งง ว่าคอมเมนต์มาจั่งใดจั่งซี้นะดราม่าไปซั้นล่ะคนบ่ระบายมาเลยว่าซั้นปกตินี่ผมสิบ่อิหยังเลยเดะพี่น้องนะครับผม คือเรื่องเสื้อเรื่องหยังพอมีแฟนคลับมีหยังก็ส่งเสื้อเสื้อหั้นเสื้อนี้มาให้อยู่ เพิ่นแซวเล่นมั้งเห็นหลายคลิปแล้วพี่น้องนะครับผมใส่เสื้อตัวเดียวบ่อันตัวที่มันเป็นลายสีม่วงแหมพี่น้องเสื้อลายอันดำแดงเมื่อวาน <laughs> มักไผมักมันแม่นครับผม คนมักเสื้อลายเนาะพี่น้องก็สิให้ใส่อัน เสื้อยืดผมก็มีแต่ผมมักใส่จั่งซี้แหมมันสบายแหมพี่น้องนี่ มันหน้าร้อนนี่มันใส่มันบางแหมมันสบายนะครับผม ใช่ครับผมถ้าตัวไหนชอบจะใส่บ่อยนะครับผม แม่นครับลายเดียวกันผมลายเดียวกันมี3ตัว4ตัว แค่มันเปลี่ยนสีแค่นั้นเองเพราะตัวนี้ก็เคยเป็นดราม่าไปแล้วว่ารอบหนึ่งว่า เต้ยรังสิมันต์นี่มีเสื้อตัวเดียวบ่คือจั่งเห็นใส่อยู่บ่เซาอยู่เอ้า <laughs> ก็เลยบางเทื่อมันก็ สิให้ว่าจั่งใดสิให้ว่าศูนย์ก็บ่แม่น มันก็ เลยมาชี้แจงนะครับผมผู้ใดที่เพิ่นคอมเมนต์มานะผมก็บ่รู้สิไปตอบจั่งใดนะ คือบอกไว้ตรงนี้เลยว่าเสื้อผมน่ะหลายนะครับผมเสื้อผมประมาณ40-50ตัวพู้นล่ะเสื้อ ส่ำนี้ก็ดราม่าเนาะ บางเทื่อเจ้าตัวเห็นคือผมเห็นจั่งซี้ผมก็ บางเทื่อมันก็ คือเขาบ่รู้ว่าผม คนเรามันเป็นไปบ่ได้พี่น้องนะครับผมสิมีเสื้อตัวเดียวสองตัวสามตัวมันเป็นไปบ่ได้ดอกเสื้อมันหลายครับผมแต่ผมบ่ได้ไลฟ์สดเกือบซุมื้อนะ ก็เลย หึ งง งงที่คอมเมนต์มานะ ก็คนดังเนาะว่าซั้น บ่ได้ดังบ่ได้หยังดอกครับพี่น้องนะครับผมก็ เป็นยูทูบเบอร์ ธรรมดาก๊อแก๊กก๊อแก๊กนี่ล่ะไปมื้อๆนี่ล่ะแต่ความหมายคือแบบว่า บางทีเราเห็นคอมเมนต์อิหยังที่ ว่าสิบ่คิดแล้วล่ะบางเทื่อมันก็หลายไป <laughs> เอาที่สบายใจว่าซั้น สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผม คู่หูไปไสครับคือมาคนเดียวตอนนี้อยู่บ้านแล้วครับผมอยู่บ้านพักนะครับ เอ๊ยบ่แม่นอยู่บ้านพักว่าซั้นอยู่บ้าน ไม่ใส่เสื้อยังดีกว่าอีกว่าซั้น ได้พินหรือยังตอนนี้ยังไม่ได้พินเลยนะครับผม ยังแบบ ท่า พอผมขอไปแล้วรอบที่2นะครับผม ก็คือรอพินนะครับตอนนี้คือแบบว่าเห็นน้องนัตตี้ได้พินแล้วเมื่อวานนี้ก็ได้เงินได้พินแล้วก็ดีใจนำน้องนำ นะครับผม แต่ว่าปกตินัตตี้นี่สิได้นัตตี้สมัครหลังผมเดะแต่ว่าได้ก่อนผม ผมก็เลยว่าโอ้ คือเขาใช้อิหยังวัดผมก็บ่รู้นะครับผม รีวิวผึ้งน้อยเบาๆแหน่ว่าซั้น โอ๊ย ว่าผึ้งน้อยนะครับผมว่าแต่ผมขี้เหล้าพี่น้องเลาก็ขี้เหล้าคือกัน มื้อนั้นกลับมาบ้านพักพี่น้องนะครับผม เต้ย ไสล่ะน้ำชาว่าซั้น <laughs> ถามหาน้ำชาก่อนผมเดะขนาดผมอยู่บ้านพักมื้อนั้นนะครับผม สงสัยอั่นเพิ่นบ่มีหมู่กินพี่น้องเพิ่นอยู่พู้นเพิ่นกินผู้เดียวเพิ่นบ่แซ่บ <laughs> เอาส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวอ้ายผึ้งเลาสิได้ยิน นะครับผมพี่น้อง คือเก่านะพี่น้องเนาะคือเก่าแหละครับผมดราม่าฮอดเรื่องเสื้อบัดนี้โอ้ปานดาราอั่นปานดาราดัง มันบ่แม่นดาราพี่น้องผมก็มีส่ำนี้ล่ะเสื้อผ้านั่น ประชดไปเลยเอาเสื้อมาแขวนไว้ด้านหลังนี่ว่าซั้น <laughs> ก็บ่ปานนั้นดอกครับผมแต่ว่าบางทีเราก็ จักผมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็คือมันบังเอิญแบบว่าใส่เสื้อตัวนั้นแล้วถ่ายคลิปพอดีหรือเปล่า เพราะมันเป็นลายเดียวกัน <laughs> มันก็เลยแบบว่าแนมเบิ่งคือจั่งว่าเขาอาจจะประสงค์แบบว่าเฮ้ยเห็นตัวนี้ถ่ายลงคลิปตลอดเลยอิหยังจั่งซี้ <laughs> งึดคือกันว่านัตตี้ได้แต่เต้ยคือนานแท้ อันนี้ผมบ่รู้ครับผมว่าทางช่องนี่ YouTube อิหยังนี่เพิ่นใช้อิหยังวัดนะครับผม เพราะที่ผมมาอยู่นี่ผมก็มาท่าพิณล่ะเพราะพิณผมส่งมาบ้านนี้นะครับผม บ้านอยู่บัวขาวนะครับผมก็คือส่งคำร้องมานี่ ส่งคำร้องมานี่ก็คือมารอแต่ปกติ ผมส่งรอบที่2นั่นวันที่29มีนา29มีนานะครับผมตอนนี้ก็คือเมษาพฤษภา เดือนกว่าแล้วจนสิฮอดอัน หรือต้องท่า29เดือน29สิฮอดนี่29พฤษภา จั่งสิได้นำเขา แม่นอยู่ว่าได้เงินก้อนนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้คือมัน โควิดพี่น้องนะครับผม คือต้องท่าแต่เงินนี้อย่างเดียวถ้าบ่มีเงินนี่ใน YouTube นี่คือผมก็บ่มีเงินใช้นะครับอันนี้คือเว้าตามตรงแต่บ่รู้ว่า YouTube มันใช้อิหยังอั่น เป็นตัวอั่นวัดนะ คือจั่งช้าแต่ว่านัตตี้ผมสมัครก่อนนัตตี้เดะเปิดสร้างรายได้ก่อนนัตตี้นะครับผมแต่ว่า บ่ได้ แต่ว่าจั่งใดก็ดีใจนำน้องนะครับผมเห็นน้องได้เงินก่อนนะครับผมก็ดีใจไอ้อุ้มก็ได้แล้วไอ้อุ้มก็ได้พิณแล้ว นัตตี้ก็ได้มื้อวานนี่มั้งเห็นลงอั่น YouTube อยู่เห็นลงเฟซอยู่ <laughs> ก็คือแต่เขาก็บอกอยู่ว่า อันรหัสพินนั่น มันเป็นรหัสเดียวแหละพี่น้องเพียงแต่ว่ามันไปอยู่ไสตอนนี้แค่นั้นเอง ว่ามันสิส่งไปบ้านพักหรือว่าสิส่งมานี่ ก็คือบ่เห็นแค่นั้นเองแต่ว่าถ้ามัน ถ้ามันมาจั่งใดก็คือมันเป็นรหัสเดียวนะครับผมแต่ว่ามันขอได้สูงสุด3รอบมั้ง คือตอนนี้ขอไปแล้วรอบที่2ก็เลยบ่กล้าขออีกอันนี้มันผ่านมาประมาณเดือนเกือบ2เดือนพอดี ถ้าฮอดวันที่29นี่คือ2เดือนพอดีนะครับผม จั่งใดก็ถ้าติดตามนะครับผมผมก็ถ้าติดตามอยู่ว่า <laughs> มื้อใดมันสิได้นะครับผม คือตอนนี้บ่ไหวแล้ว ยิ้มเข้าไว้สู้ๆครับผม รอก่อนจ้ะเดี๋ยวก็ได้ครับผมได้แต่รอครับตอนนี้นะครับผม เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องทางพู้นแดดบ่เนาะครับผมทางพี้แบบแดดโลดเจ้าเบิ่งหน้าข้อยโลดจนว่าแหล่โลดซุมื้อนี้ สวัสดีแม่วัดป่านนะครับผมแต่อิหยังเนาะแม่วัดป่าน ลุ้นๆช่วยกันครับผมเดี๋ยวก็ได้ครับผมขอให้เป็นจั่งซั้นพี่น้องขอให้เป็นคือพี่น้องว่านั่นล่ะ ลงคลิปบ่อยๆจ้าเดี๋ยวก็ได้ครับผม คือเก่าจ้ายังติดตามยังให้กำลังใจน้องเต้ยเสมอขอบคุณนะครับผม <laughs> ผมท่า YouTube นี่จนว่าจ่อยล่ะ ทางชลบุรีครึ้มๆจ้าว่าซั้นทางนี้ก็สิครึ้มแหน่อยู่จักหน่อยครับผมหม้องหั้นนี่แดดเปรี้ยงๆโลดนะครับ ครับผมเอาเป็นว่า มาทุกรอบแต่ไม่รู้ความหมาย <laughs> เดี๋ยวก็ถึงคิวเต้ยว่าซั่นครับผมขอให้เป็นจั่งซั้นพี่น้องนะครับผม ครับผมจั่งใดก็คือผมว่านั่นล่ะบ่ต้องดราม่าเนาะพี่น้อง อันนี้บอกไว้ตรงนี้ว่าเสื้อผ้าผมน่ะหลายนะครับผมแต่ว่ามันสิมีตัวเก่งอยู่ตัวหนึ่งที่เรา ใส่ที่เรามักแล้วบัดนี้มันเผอิญ ใส่ถูกมื้อที่เราถ่ายคลิปพอดีหรือว่าเราไลฟ์สดจั่งซี้ไลฟ์ผ่าน YouTube หรือหยังมันก็เลยแนมเบิ่งคือว่า ใส่เสื้อตัวเก่าเหรอหรืออะไรไม่ซักเหรออิหยังจั่งซี้ก็เลยงง คนเรามันเป็นไปบ่ได้ว่าสิบ่ซักเสื้อผ้าใส่นะครับผม <laughs> เนาะพี่น้องเนาะครับผมก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละ เดี๋ยววันนี้คืนนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าคืนนี้มีเพจโควิดหรือเปล่าเดี๋ยวเช็คก่อน ถ้ามีผมสิบ่ได้ไลฟ์นะครับเดี๋ยวมันสิไลฟ์ชนกัน ตอนนี้อยู่บ้านนะครับผม อ๋อคืนนี้น่าจะมีครับผม18 19วันนี้มีนะครับผม ถ้ามีมันสิไลฟ์ชนกันนะพี่น้อง มือต้องอ่อนหน่อยครับผม ครับผมจั่งใดก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมถ้ามีไลฟ์สดมื้อนี้นะครับแต่ว่ามื้อนี้มีน่าจะมีโควิดด้วยนะครับผม จั่งใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม จั่งใดก็จั่งพ้อกันครับผมสวัสดีครับผม